โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆมีของสวยๆเพื่อนๆได้ชมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ อ่ะชี้ไปสินี่ครับ อ่าที่เห็นอยู่นี้คือเป็นปีกนกของ Super Custom นะครับเพื่อนๆ อ่ามีงานสวยๆเน้นๆรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหน่อยหนึ่งนะครับผมผลงานคุณภาพอีกแล้วนะครับ วันนี้อ่ะเพื่อนๆชมเนื้องานใกล้ๆกันหน่อยครับอืมนะฮะ นี่เลย ปีกนกปรับองศาทำความสูง สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้ว แจ๋วๆเนียนๆสวยๆเลยนะครับ ของ Super Custom เขาจะมีสลักไปด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกหมากปีกนกไปด้วยนะครับ ทำความสูงกับจัดองศาได้ดีเยี่ยมนะครับผม งานสำเร็จรูปแล้วก็จับประกอบเลยนะครับ ถอดตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่แทนได้ สวยๆ ซูเปอร์ ซูเปอร์นายแบบส่งต้อง อ่ามาโชว์ผลงานให้เพื่อนๆโอ้ย ดูโชว์ผลงานให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณ โอ้ยนอน